สวัสดีครับคุณปอมคุณปอมชนิตาเนาะ
สวัสดีค่ะ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวมาทางนี้ครับมันสิย้อนแสงเนาะเดี๋ยวเพื่อมาฝากหยังถึงอาจารย์เนี่ยเออหน้าขาวเป็นเบิร์เลยครับหน้าเนี่ยแน่นอนแน่นอนครับอ่า
สวัสดีค่ะ
อ่า
ฝากผลงานเพลงใหม่ด้วยนะคะ
ครับ
สายเดี่ยวบอกระเทินกับผู้ชายหน้าเงินค่ะ
ครับอ๋อฝากผลงานเนาะสุดยอดสุดยอดครับเป็นยังไงเนาะครับมื้อนี้ราบรื่นดีบ่เนาะคุณปอม
ก็ราบรื่นจักหน่อยอยู่ค่ะ
ครับอ๋อทำการบ้านมาดีเนาะ
ทำการบ้านก็พอประมาณค่ะ
บ่เออแม่นแม่นแม่นครับอ่าดีดีใครใครใครครับครับสุดท้ายนี่ฝากฝากถึงไอ้เจ้าของบ้านเพิ่นนะครับพี่จ๋าเพิ่นขอบคุณหยังเพิ่นบ่
เออขอบขอบคุณที่อันขอบคุณน้องจ๋าหลายๆค่ะ กับอาจารย์ออดเนาะที่เพิ่นให้ที่พักสถานที่พัก แล้วก็ทำงานก็ผ่านไปด้วยดีก็โอ้ยต้อนรับอย่างดีเลย
ครับโอ้สุดยอด
การอยู่การกินก็ดูแลอย่างดีโอ้ต้องขอบคุณหลายๆค่ะมีโอกาสต้องมาอีกค่ะเมืองกำแพง
ครับโอ้
มาเยี่ยมอาจารย์ออดน้องจ๋าอีกคือเก่าล่ะค่ะ
ครับอ๋อครับขอบคุณหลายๆเนาะครับคุณปอมเนาะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับเอกวิตาครับผ
ค่ะสวัสดีค่ะ
มครับครับ
ก็ฝากผลงานเพลงออกมาชุดนี้บ่ เอ่อมาวันนี้ก็ทุ่มเทหลายค่ะแบบว่า เป็นเรื่องการแต่งตนแต่งตัวก็สิดีขึ้นกว่าเอ่อที่ผ่านมาหลายค่ะ เป็นชุดที่ว่าร่วมสมัยมั่งอิหยังมั่งพื้นบ้านมั่งผสมผสานกันเนาะเนาะค่ะเนาะแบบว่าเฮ็ดดีขึ้นกว่าเก่าการแต่งตนแต่งตัวก็สิดีขึ้นกว่าเก่าการละเล่นการอิหยังก็มีการร่วมงานกันทั้งเบิดทั้งอาจารย์ทั้งลูกศิษย์ก็มีการ train ไม่ว่าเรื่องเพลงเรื่องหยังบ่ว่าอาจารย์ที่โชติบ่ว่าอาจารย์ออดพรีเซนต์หรือว่าห้องอาจารย์เพิ่นช่วยเหลือทุกอย่างเรื่องข้าวเรื่องอาหารก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้องทุกๆคนด้วยค่ะ ผลงานก็อาจสิบ่ทันดีก็สิค่อยปรับปรุงไปเรื่อยๆค่ะซอยติชมมาได้เด้อค่ะ เรื่องการเขียนเพลงก็ยังบ่ทันได้เก่งบ่ทันได้ถือว่าขั้นครูปานใดดอกค่ะก็เพิ่งจะเริ่มต้นเดินเพิ่งจะก้าวแรกเนาะค่ะเนาะก็ก็ฝากผลงานไว้แหน่ค่ะ เอ่อหลายๆเพลงเอ่ออาจารย์ที่โชติสำเภาแหน่แล้วก็กวิตาสืบวิรวัฒน์น้องปอมชนิตา แล้วก็เอ่อชายไมตรีเนาะค่ะก็ฝากช่องชายไมตรี Official ด้วยค่ะโชติสำเภาอีกช่องหนึ่งเป็นช่องหลักเนาะค่ะเนาะก็มีสองช่องนี้สิลงร่วมกันเนาะค่ะค่ะ
ครับผมพี่ครับผมมีหยังไงฝากถึงชัยไมตรีบ่ครับ
ขอบคุณหลายๆค่ะ เอ่อชายไมตรีนี่ก็
<laughs>
บ่มีหยังดอกค่ะ <laughs> ขอให้กดไลค์กดแชร์เข้ามาเบิ่งหลายๆ
มื้อนี้ผลงานเราเป็นจั่งใดครับเอื้อย
ก็ ก็ถือว่าผ่านแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าต้อง ทำการบ้านอีกจักหน่อย
ครับโอ้ย
ก็ถือว่า เอ่อผ่านไป ด้วยดีแล้วล่ะก็ยังเอ่อ ต้องปรับปรุงอีก
ครับโอ้ยแม่น
คือกันเพราะว่ามันก็บ่แม่นว่าสิให้ดี ดีเลยมันก็บ่แม่นเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเอ่อมันต้องมีการฝึกการฝนอีกจักหน่อย
ๆครับโอ้สุดยอดครับขอบคุณหลายเด้อครับเอื้อยครับผมครับ
ขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับสวัสดีครับอาจารย์โชติเนาะครับอันนี้คืออาจารย์ผู้เป็นเป็นหัวหลักเนาะอันนี้เพิ่นสุดยอดอีกท่านหนึ่งครับผม
ครับเต็มที่ครับผม ฝากติดตามไปด้วยครับเด้อชายไมตรีปอมสมิตาสมิตาเสือพิรวันและอื่นๆอีกครับ ผมอื่นๆก็มี ทั้งชายทั้งหญิงแหละครับ ฝากติดตามเลยครับผม โควิดพอกันครับเวทีใหญ่ดนตรีสด
ครับ เอ่อ โอ้เต็มวงเลยเนาะครับเนาะอาจารย์
เต็มวงครับเต็มวง
โอ้
สนุกแน่นอน
นักร้องนี่แน่นเอียด
สุดยอด
มีงานติดต่อเลยนะครับเด้อ นักร้องทุกคนมีเพลงของตัวเองหมดครับอันท้ายนี่ก็ขอบคุณ
ครับ
สถานที่เนาะครับเนาะ
ครับ สุดท้ายนี่ก็
เออ
เว้าหยังได้กับ
บันทึกเสียงออดที่เซนฝากไว้ครับ
ครับ
ทำเสียงได้ดีครับ
ผู้ใดมี ผลงานเพลงก็มาใส่นำอาจารย์เพิ่นได้ค่ะ
ครับ ครับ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 
ครับ
ผมก็คงจะอยู่นี่แหละ อาศัยคนนี่แหละครับเนาะ
ครับแม่น
ครับ มันเป็นหมวกนี่น้องเป็นนงกัน
ครับโอ้สุดยอดอ่าขอบคุณครับอาจารย์ครับโอ้
ครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับฝากช่องใช้ไมตรี Official ด้วยครับอันนี้
แม่นแล้วแม่นแล้ว
ครับผมอันนี้ไอ้ สอบถามไอ้ความรู้สึกของอาจารย์ออดกันเนาะครับนี่ก่อนสิลาจากไปมื้อนี้
ครับ ครับผม
ผลงานเป็นจั่งใดเนาะครับมื้อนี้ทั้งสามนักร้องครับผม
รับรองว่ารับประกันเลยว่าดนตรีออกมางวดนี้ดีแน่นอน นะฮะแล้วก็การ mix เสียงงวดนี้จะดีกว่าทุกงวด ดีกว่าทุกงวด
ครับเอ่อ
ว่าหูเชิงละหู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 น้ำหนักนักร้องละ น้ำหนักว่ามาประมาณนี้ประมาณนี้มันก็จะแต่ดนตรีที่เฮ็ดมาเห่าเพลงนี่ถือว่า
ตามสายนี้เขาไปขึ้นล่าสุดเนี่ยอาจารย์ท้ายตรงให้
ดีมากเลยล่ะผมรับประกัน
ครับโอ้สุดยอดเนาะครับอาจารย์ออดเนาะมื้อนี้
ดีแท้ เออ ออกกึ่งร่วมสมัยครับ
กับอันอันว่างใด
ครับ ไอ้แบบ
อาจารย์ท้าย
ร่วมสมัยคือว่าเอาใจผู้บริโภคก็คือขยาย
เปิดถ้าเรา
ใช่
ขยายอันนี้เนาะครับอาจารย์ขยายฐานวัยรุ่นก็ฟังได้เนาะ
วัยรุ่นก็ฟังได้วัยรุ่นก็ฟังได้คนเฒ่าก็ฟังดี
โอ้
ฟังไม่ติด
ครับ
ดนตรีมันต้องออกตามยุคสมัยนิดนึง
ครับแม่นแม่นแม่นครับอาจารย์โอ้สุดยอด
ผสมผสานกันไป
ครับเนาะ ฝากฝากฝากไอ้ผลงานไว้หน่อยเด้อครับอาจารย์ครับเดี๋ยวผมสิไปตัด
ครับ ใครสนใจเฮ็ดเพลงก็ติดต่อมาได้ครับเด้อ
แม่นว่างใดสายนี้เขาคือ
นะฝากฝากของอัดไว้นำแล้วก็ฝากผลงานนักร้องทั้งสามท่านนะครับ
ถ้าใช้ เอาเก่าผสมกัน ตัด
มีชายไมตรี
ตอนไหนไม่ดี
ยังปลอมนี่ก็
ปอมชลิตาครับ
ปอมชนิตาแล้วก็วิตาสืบธีรวันบอก
สิบ ครับแม่นแม่นครับอาจารย์
ครับ ครับจะได้ก็ฝากผลงานเพลงใหม่ตอนนี้นำนะครับเอ่อ เมื่อกี้เมื่อนี้ครับฝากช่องของ อาจารย์ที่โชติสำเภาน้ำครับ นะครับก็ มีงานทางใดก็ติดต่อไปมีเบอร์โทรพร้อมเนาะ
ครับ
นะฮะแล้วก็ของช่องชายไมตรี Official
ครับ Official
ครับ
ครับผม
ก็ติดตามกันนะครับกดไลค์กดแชร์ให้หลายๆเด้อครับเด้อ
ครับอ๋อครับ โอเคนะครับขอบคุณอาจารย์นอตหลายๆครับผมครับ
ครับผม ขอบคุณครับ